สะก็ <coughs> ก็ขอสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Dragon Gamer TV กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาสอนทำไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอกกันนะครับ อย่างแรกต้องตกแต่งก่อน เพราะมันอาจจะผิดพลาดก็ได้นะ เพราะคลิปที่แล้วก็ผิดพลาดไปนะ นี่ครับทำตามผมเลย สามารถนำไปแกล้งเพื่อนได้ ขอบอกก่อนเลย คลิปนี้ คลิปผมนะนำไปลอกเลียนแบบได้นะ ผมไม่ว่าเลย เพราะผมอยากให้ผู้ชมดูกันเยอะๆก็มาสร้างกันต่อเลยแป๊บนึงครับ ขอไม่ใช่ลืมมืดว่ะแป๊บนึงนะครับ ปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะครับเฮ้ยกดแป๊บนึงสร้างแบบนี้เลยเนี่ยครับตกแต่งเหมือนผมเลยนะครับทำตามเดี๋ยวนี้ แล้วแต่คนแค่ตกแต่งเป็นตัวอย่างนะครับ คลิปนี้ก็เรียนมาจากนี้ channel นะครับเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะแหลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมไม่ดี เนี่ยก็จะได้แล้ว มันเป็นอย่างนี้ ก็วางไปเลย ก็ขุดไป ก็ พิมพ์ไปเลยนะครับ slash kill แล้วก็วรรค @a นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้น เอาบล็อกอูเลย นี่ครับ เอาบล็อกอูเลยนะผมจะ ลองปรับเป็น โหมด0แล้วก็ลองกดดู มันก็เกิดได้เหมือนเดิม อ๋อ มันตายไปนานแล้ว ไอเศษ what the fuck ปุ่มนี้อาถรรพ์มาก อ๋อ ก็สามารถนำไปเก่งเพื่อนได้นะ ก็ความลับนะครับก็ไปต่อ จริงๆแล้ว เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อ นานๆมามันจะตายนะครับ เหมือนกับเราแก่เลย กับเราแก่เลย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ กำลังไปเอาของ แต่ก็ตายไปก่อนนะครับ ที่เดิม <laughs> ที่เดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ